กินง่ายขายคล่อง โดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศันสนีย์ จะสุวรรณ และโกมุท คงเทศ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่พัฒนาอาชีพกับกินง่ายขายคล่องนะครับหาเมนูที่กินง่ายๆมาฝากกันกินอร่อยแล้วก็ แค่กินคนเดียวไม่พอ <laughs>
อื
ต้องเพิ่มเติมให้ครัวเรือนของเราได้มีรายได้เข้าครัวเรือนกันด้วยนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศันสนีย์
ม
จะสุวรรณและโกมุท คงเทศครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กินก็ง่ายขายก็คล่องแน่ๆเลยสำหรับเมนูวันนี้เพราะว่าวันนี้อาจารย์เอาขนมมาฝากกันนะฮะอันนี้ไม่ได้หมายความว่าอาจารย์หิ้วขนมมาฝาก <laughs> ในห้องบันทึกเสียงไม่ใช่นะครับแต่ว่าหมายความว่าตัวเมนูที่จะนำเสนอวันนี้เป็นขนมนะฮะแต่
ค่ะ
เวลาที่เราพูดถึงเมนูนั้นเมนูนี้เนี่ยผมเคยบอกกับคุณผู้ฟังอยู่หลายครั้งทีเดียวนะครับว่าเวลาได้ยินชื่อของเมนูต่างๆเนี่ยลองพิจารณาดูเล่นๆกันก่อนว่า1ที่มาของชื่อเนี่ยมันมาจากท้องถิ่นใดท้องถิ่นหนึ่งหรือเปล่าเพราะมันจะถูกฝังไว้ในชื่อใช่ไหมครับ
อืมใช่
หรือจากรสชาติใดรสชาติหนึ่ง
อืม
จากองค์ประกอบของวัตถุดิบใดวัตถุดิบหนึ่งนะครับหรือแม้กระทั่งที่เราเคยนำเสนอไปแล้วคือเสียงที่เกิดขณะกำลังปรุงก็เอามาตั้งชื่อนะฮะแต่วันนี้สิครับวันนี้เนี่ยตัวชื่อของขนมมันดันมาจาก
อืม อืม
สัมผัสประสาทสัมผัส
อืม
ของผู้จะบอกว่าผู้ทำ
ผู้บริโภค เอาผู้บริโภค
ผู้บริโภคใช่ไหมฮะ
อืม
คือผู้ทำประสาทสัมผัสไปหมดแล้วเพราะว่า <laughs> ทำหลายอย่างมากเลยคือว่าเนื้อสัมผัสก็ได้ กลิ่นก็ได้
อืม
สีก็ได้
ค่ะ
รูปร่างหน้าตาก็ได้
อืม
ดูสิ <laughs> วันนี้แบบพูดซะคุณผู้ฟังนึกไม่ออกเลยว่ามันคือขนมอะไรแต่เดี๋ยวบอกชื่อปุ๊บโอ้รู้จักกันโดยทั่วไปเลย
ใช่ค่ะ
<laughs> ครับวันนี้นำขนมอะไรมาฝากกันครับอาจารย์ครับ
วันนี้เป็นเมนูที่ง่ายๆเป็นเมนูง่ายๆที่ทุกคนรู้จักกัน
ง่ายอาจารย์ อ๋อคือความรู้จักกันง่ายแต่ทำไม่น่าง่ายนะอาจารย์
นะคะ ค่ะ ถ้าทำแบบใหม่นี่ก็อาจจะง่ายหน่อย แต่ว่าถ้าสุทำแบบดั้งเดิมเนี่ย
อ๋อ ครับ
มันอาจจะมีกระบวนการซับซ้อนกันนิดนึงนะคะ
ครับ ครับ
เมนูที่เราจะคุยกันในวันนี้คือ ขนมเปียกปูน
ขนมเปียกปูนอ๋อ
ดำ ดำ
ดำคือปกติถ้าพูดถึงขนมเปียกปูนณปัจจุบันนี้เห็นแต่สีเขียว
ใช่ค่ะเห็นแต่เป็นสีเขียวแล้วก็
ฮะ
มีทั้งอย่างเป็นชิ้นก็มีแต่ที่เห็นมากที่สุดเลยที่เพิ่มมูลค่าในการขายคือแบบเป็น
ครับ
เขาเรียกว่าเป็นเปียกปูนอ่อน
ครับ
เป็นสีเขียว นิ่มๆ
ครับ
หวานหอมกินละลายในปากท็อปหน้าด้วยกะทิ
ครับ แบบนั้นนะครับ
แล้วก็มีโรยถั่วโรยงา
ครับ
ค่ะ
ครับซึ่งอันนั้นเนี่ย กรรมวิธีมันจะแตกต่างจากเปียกปูนดั้งเดิมของเรามากไหมฮะอาจารย์
ไม่มากอะค่ะ
ไม่มาก
เพียงแต่ทำให้เนื้อสัมผัสนั้นมันเหลวลง
ก็คือเอามาต่อยอดจากของเดิม
ใช่ค่ะค่ะ
นะครับแล้วก็กลายเป็นความนิยมณปัจจุบันนี้
ค่ะ
นะครับเพราะผมว่าส่วนหนึ่งของความนิยมเนี่ยน่าจะเป็นจากภาพลักษณ์มันด้วยนะฮะเพราะว่าของเดิมเนี่ยมันตัดเป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน
ใช่ เป็นขนมถาด
ก็คือ เป็นขนมถาดแล้วเวลาผมเห็นว่า มีการตัดอ่ะเขาจะตัดเป็นทะแยงนะฮะซึ่ง
ใช่ค่ะเป็นทแยง ตามชื่อ
ด้วยหนึ่งและสองก็คือตัว เนื้อสัมผัสเนี่ยถ้าเป็นเนื้อสัมผัสเดิมเนี่ยมันจะเป็นความนิ่มแบบที่แอบมีสาก
ค่ะ
นิดหนึ่งนะฮะแต่พอเป็นอันปัจจุบันนี้เขาจะนิยมความนิ่มนวล
นุ่ม เหลวละลายในปาก
แบบนี้นะครับก็ไม่อยากให้ คือรับความนิยมได้นะครับแล้วก็อร่อยกับความนิยมณปัจจุบันได้แต่ไม่อยากให้ลืมภูมิปัญญาดั้งเดิม
ค่ะ
เพราะว่าภูมิปัญญาดั้งเดิมเนี่ยกว่าจะได้มาซึ่งตัวขนมนี่ไม่ใช่ง่ายๆละเอียดละออพิถีพิถันมากทีเดียวนะครับ
ใช่ค่ะ
เราลองไปฟังกันดูนะครับว่าตัวเปียกปูนโดยเฉพาะยิ่งอาจารย์เน้นว่าเปียกปูนดำเนี่ย
ค่ะ
มันทำอย่างไรกันบ้างครับ
ด้วยความที่มันเป็นเปียกปูนดำ
ครับ
ในการทำขนมของคนไทยเราเนี่ยเราจะไม่ใช้สีปรุงแต่ง
ครับ
เราใช้สีจากธรรมชาติเพราะฉะนั้น
ครับ
อย่างเช่นถ้าสมมติสีเขียวเราก็ใช้ใบเตย
ครับ
นะคะเมื่อนั้นถ้าสีดำเราจะใช้อะไรดี
นั่นน่ะสิ
ดำคือถ่านค่ะ
คือหมายความว่าเอาสีจากถ่านเนี่ยนะครับมาทำอาหาร
ใช่ค่ะ แต่ว่าไม่ใช่ถ่านที่ถ่านทั่วๆไปที่เรามาหุงข้าวนะคะ
วอ ครับ
แต่ว่าเป็นถ่านที่ เกิดจากการเผาเปลือกมะพร้าว
อ๋อ
กาบมะพร้าวเนี่ยค่ะ
ครับผมซึ่งกาบมะพร้าวเนี่ยคือลักษณะของมันก็คือคุณผู้ฟังลองนึกภาพมะพร้าวแห้งซึ่ง ปัจจุบันนี้เราไม่ค่อยได้เห็นแล้วแหละ <laughs> คือมะพร้าวลูกเนี่ย
เห็นเป็นกะทิสำเร็จมาแล้วเรียบร้อย
ถ้า ใช่ฮะมะพร้าวลูกที่เราเห็นในภาพโฆษณามันต้องเป็นสีเขียว
ค่ะ
แต่ว่าตัว มะพร้าวที่เราจะมาขูดมาจะอะไรกันเนี่ย กาบข้างนอกจะสีน้ำตาล
ใช่ค่ะแก่แล้วแก่
มันต้องแก่แล้วมันจะต้องแห้งนะครับซึ่งเขาก็จะปอกฉีกกาบมะพร้าวออกนะแล้วให้ไปถึงกะลาข้างในแล้วก็เคาะกะลาแตกแล้วถึงจะมาขูดมะพร้าวกันแบบนี้ไอ้ตัวกาบมะพร้าวที่ฉีกออกเนี่ยเปลือกนอกสุดมันจะแข็งแห้ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่เปลือกที่อยู่ด้านในมันจะมีลักษณะเป็นซังๆเป็นเยื่อๆ
ค่ะ
ตัวนี้แหละที่เอามาเผาเพื่อให้ได้ถ่าน
เผา ค่ะ
ของกาบมะพร้าวตัวนี้
ค่ะ
นะครับซึ่งลักษณะการเผาเนี่ยมันถูกใช้ประโยชน์มาตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว
ใช่ค่ะ
ครับเพราะว่า มันจะไม่คุณสมบัติของมันเนี่ยพอเผาแล้วเนี่ยมันจะไม่ลุกโพลง
อืม
มันจะค่อยๆลาม
อ่า
ค่อยๆลามเป็น สะเก็ดไฟ แต่มันจะให้ควัน เพราะฉะนั้นความร้อนที่ได้จากตัวกาบมะพร้าวเนี่ยมันจะเหมือนร้อนอบ
ค่ะ
ถ้าสมัยก่อนนี้จุดไฟปุ๊บแล้วก็คว่ำตัวกาบมะพร้าวให้เปลือกแข็งอยู่ข้างบนปุ๊บเนี่ยข้างในอ่ะมันจะไหม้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 แบบอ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 ยู่ แล้วมันจะมีความอุ่นความร้อนนะครับ สามารถสุมเพื่อให้ความอบอุ่นได้
ใช่
สำหรับ
หน้าหนาว
สัตว์เลี้ยง ฮะสำหรับสัตว์เลี้ยงที่เขาสุมให้แล้วก็เอาควันที่ได้เนี่ยไล่ยุง
ไล่แมลงไล่นะคะ
ไล่แมลง ใช่ครับ ซึ่งตัวเนี้ยพอหลังจากทำประโยชน์แบบนั้นแล้วนะครับ หลังจากเสร็จสรรพเรียบร้อยไปปุ๊บ มันก็จะได้ถ่านจากด้านใน
ค่ะ
ก็ไม่ทิ้ง อันนี้คอนเซปต์ดั้งเดิมของเราเลยคือ zero waste เราไม่ทิ้งอะไรสักอย่างหนึ่งแม้กระทั่งเถ้าจากถ่าน
ค่ะ ค่ะ
เราก็ไม่ทิ้ง เราเก็บมาทำขนมกินซะงั้น
ใช่ค่ะ โดยที่เอาเท่าเนี่ยพอทิ้งให้เย็นเสร็จ
ครับ
นะคะเราก็เอามาบี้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 
ให้มันป่นเป็นผง
แล้วก็ใส่ ใช่ค่ะแล้วก็ใส่ด้วยน้ำปูนใส
ครับ
นะคะแช่น้ำปูนใสแล้วก็คนถ้าสมมุติว่ามันไม่ละเอียด
ครับ
ก็ไปปั่น
ครับ
ให้มันละเอียดเพื่อที่จะให้สีมันออกมามากที่สุดให้มันเป็นสีดำ
ครับ อืม ครับ ครับสี
อืม
ดำที่ได้จากถ่าน
ถ่าน
มะพร้าว
ค่ะ
เอามาทำเป็นแบบนี้แล้วกินได้ครับ
ใช่ค่ะ
อืม
ทีนี้ก็คือด้วยความที่ อะไรนะคะ ขนมชนิดนี้เรียกว่าขนมเปียกปูน
ครับ
นั้นเราก็จึงมีส่วนประกอบของของเหลวเนี่ยเป็นน้ำปูนใสเป็นหลัก
ครับ
นะคะ
คือคำว่าปูนเนี่ยมาตรงนี้ เปียกเนี่ยก็คือ สัมผัสของมันอ่ะจะเปียกๆไม่ใช่ขนมแห้งนะครับเปียกๆยุ่นๆหยุ่นๆนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ปูนคือน้ำปูนใส
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ทีนี้ แป้งที่เราใช้
ครับ
เราจะใช้แป้งข้าวเจ้าเป็นตัวหลัก
ครับ
เราจะใช้แป้งข้าวเจ้าอยู่ทั้งหมด200กรัม
ครับ
นะคะแล้วก็แป้ง มันหรือแป้งเท้า อันนี้ประมาณ50กรัม
ครับ
แป้งมันหรือหมายความว่าเอาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้หรือเอาสองอย่างมาผสมกันก็ได้
ครับ แต่ให้ได้ปริมาณนี้
ประมาณ50กรัม
ครับ
นะคะ
คุณสมบัติของมันคือ
ทำให้มันมีความเหนียว
อ่า
นุ่มคือแป้งข้าวเจ้าเนี่ยถ้าสมมติเราแป้งใช้แป้งข้าวเจ้าล้วนเนี่ยจะมีความกระด้างมากกว่าในเนื้อสัมผัส
ใช่ครับ ครับ
เวลาทำเป็นขนมเสร็จแล้วแต่ถ้ามีแป้งมันแป้งเท้าเนี่ยจะช่วยทำให้มันมีความเหนียวนุ่มมากขึ้น
ครับ ครับ ครับ
นะคะ โดยเมื่อยิ่งมาผสมกับ น้ำปูนใส
ครับ
มันก็จะทำให้มี texture ที่เป็นลักษณะเฉพาะของขนมไทย
อา ครับ ครับ
น้ำตาล
ครับ
ขนมชนิดนี้เราจะใช้น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บ
อืม ถ้าใช้น้ำตาลมะพร้าวมันก็จะเข้ากันกับตัว
นะคะ
<laughs> ถ่านมะพร้าว
ใช่ค่ะ
ครับ
ละค่ะอันนี้คือเราก็อาจจะตัดด้วยเกลือเล็กน้อยสักแค่1ช้อนชาหรือปลายช้อน
ครับ ครับ
นะคะ
ครับ
ทีนี้ กระบวนการ เราเริ่มต้นด้วยการเอาแป้งเนี่ยมาผสมกัน
แป้งทั้งหมดทั้งแป้งข้าวเจ้าแป้งเท้าแป้งมันอะไรก็ตามที่เราจะใช้นะครับ
ค่ะ คนให้เข้ากัน
ครับ
นะคะ แล้วก็เอาน้ำตาลลงไปนวดกับแป้ง
โอ้น้ำตาลไปนวดกับแป้งมันก็จะกลายเป็นแป้งปั้นแป้งก้อนหนืดเหนียวเหนียวหนืดหนืดเหมือนแป้งขนมปัง
ค่ะ ใช่ ค่ะเป็นแป้งเหนียวๆเนี่ยเพราะการนวดเนี่ยพอนวดเยอะๆปั๊บเนี่ยเหมือนกับว่าการเติมอากาศเข้าไปในตัวแป้ง
ครับ ครับ ครับ
มันจะทำให้แป้งเนี่ยมีความนุ่มเมื่อเอาไปกวน
อืม แล้วมันจะได้รสชาติเนี้ยอยู่ในแป้งแล้วเลยตอนนี้
ใช่ค่ะ
ครับ
ก็นวดไปเรื่อยๆนวดยิ่งนวดนานแป้งจะยิ่งนุ่ม
ครับ ครับ
นะคะ หลังจากนั้นเราก็ค่อยๆเติม พอหลังจากที่นวดไปสักระยะหนึ่งแล้วแล้วก็ค่อยๆเติมน้ำปูนที่ผสมกับ
สีดำ
ถ่าน
ถ่านครับ
ค่ะ เทค่อยๆเติมลงไปแล้วก็นวดไปเรื่อย
เทไปนวดไปเนี่ยมันก็คือเราเติมน้ำไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยไอ้ความเนื้อสัมผัสมันก็จะ คือยังเหนียวนุ่มแต่ว่าค่อยๆเหลวขึ้นไปเรื่อยๆ
ๆใช่ค่ะ
เพราะน้ำมันเยอะขึ้นเยอะขึ้นครับ
ใช่ค่ะ จนกระทั่งเหลวส่วนของตัวน้ำปูนเนี่ยจะใช้อยู่ประมาณ1,500 ml
ซึ่งก็ใส่เข้าไปคราวนี้แล้วก็เหลวแน่นอน
เหลวเลยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยทีแรกเลยอย่าเพิ่งเอาไปทั้ง
ครับ
1,500 ml ผสมกับถ่านนะคะ
ครับ ครับ
เราใช้ถ่านประมาณครึ่งถ้วยแล้วก็ใช้น้ำปูนเนี่ยประมาณสักแค่2ถ้วย
ครับ เพื่อเอานั้นน่ะมานวดก่อนผสมก่อน
ผสม มาผสมสีก่อน
สมศรีครับ
ผสมสีก่อนแล้วก็เอาตัวนี้ลงไปนวดก่อนส่วนที่เหลือค่อยเติมทีหลัง
ครับ แล้วเติมนี่ก็คือเติมไปคนไปที่สุดแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ
ตัวแป้งที่เคยเป็นแป้งก้อนน่ะจะค่อยๆละลายละลายจนกระทั่งกลายเป็นแป้งเหลวในที่สุด
ใช่ค่ะ
ครับ
หลังจากที่ละลายเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็คราวนี้ละค่ะเราก็จะมากรอง
ครับ
กรองเอาเศษที่มันเป็น
เป็นกากอะไรทั้งหลายแหล่อยู่ที่มัน่ไม่เนียน
อะไรใช ค่ะ
ครับ
ออกเสร็จโดยใช้ผ้าขาวบาง
ครับ
กรองจนทั้งได้เรียบร้อยจากนั้นก็เอาไปกวน
กวน
กวนค่ะ
ตั้งไฟ
ตั้งไฟใช้ไฟกลาง
ครับ ครับ
แล้วก็ค่อยๆกวนไปเรื่อย
คือตอนนี้เป็นขั้นตอนของการทำขนมละ
ๆใช่ค่ะ
เพราะก่อนหน้านี้คือผสมส่วนผสมก่อนนะครับตอนนี้คือทำให้สุกด้วยการขึ้นไปกวนในกระทะนะครับ
ผสม ค่ะ
แต่
กวนไปเรื่อยๆจนกระทั่งพอกวนไปสักระยะหนึ่งเนี่ยแป้งมันก็จะเริ่มจับตัวเป็นก้อน
ใช่ฮะอาจารย์แล้วมันจะเหนียวหนืดด้วยเพราะว่าลักษณะแป้งอะแป้งข้าวเจ้าด้วยแป้งเท้าแป้งมันทั้งหลายแหล่เนี่ยพอมันอยู่กับน้ำแล้วน้ำระเหยออกไปมันจะหนืดเหมือนแป้งเปียกอะ
ใช่ค่ะ
ฮะ
เวลากวนเนี่ยต้องกวนให้ทั่ว
ครับ
และกวนให้ถึงก้น
และเมื่อยมาก
ใช่ค่ะแล้วมันก็นานมากด้วยกว่าจะสุก
<laughs> นานมาก คือใช้ไฟแรงไม่ได้นะฮะต้องใช้ไฟ
นะคะ ค่ะ กลางๆค่อนอ่อนด้วยซ้ำไป
กลางค่อนอ่อน ครับก็กวน
นะคะ
ให้น้ำมันระเหยออกไป
ค่ะ
ในระดับหนึ่งทีนี้เรากวนแค่ไหนถึงจะพอฮะอาจารย์ดูจากอะไรฮะ
กวนจนกระทั่งแป้งเนี่ยใส
ครับ
สุกแล้วก็ใส
ครับ
นะคะถ้าสมมุติในระหว่างกวนใกล้จะสุกแล้วเนี่ยมันหนืดจนเกินไปคือชนิดที่ว่าสมมุติเรายกพายขึ้นมามันติดเลยอย่างเงี้ย
อา
ต้องเติมน้ำ
ครับ
เติมน้ำธรรมดาเนี่ยนะคะ
ครับ
ลงไปกวนไปเรื่อยๆ
คือเนื้อแป้งขณะที่กวนอยู่เนี่ยมันยังต้องเคลื่อนที่ได้เพราะว่าเดี๋ยวพอเราทำเสร็จแล้วเราต้องเทมันเนี่ยมันต้องเทออกไม่ใช่ว่าติดหนึบอยู่กับกระทะนี่ไม่ได้อันนี้คือข้นไป
ต้องเท คนไปค่ะ
ครับ
เราก็ต้องคือหมายความว่าพอกวนจนสุดท้ายพอยกไม้พายขึ้นเนี่ยมันยังไหลเป็นสาย
อาแบบนั้น
ค่ะแล้วก็ใส
ครับ
นะคะพอสุกได้ที่มันจะใสเลยนะคะ
ครับ
จากนั้นต้องหาผู้ช่วยค่ะรีบเทใส่ถาด
ครับ ก็คือคนหนึ่งเทอีกคนหนึ่งที่อยู่ในถาดทำอะไรครับ
ค่ะเขย่าถาด
คนเขย่านะฮะเขย่าเพื่อให้แป้งคือลักษณะแป้งมันหนืดๆถ้าเทลงไปแล้วมันอาจจะไปกองที่ใดที่หนึ่งมันอาจจะไปพูนที่หนึ่งพร่องที่หนึ่งเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
ต้องเขย่าถาดเพื่อให้มันละเลงไปทั่วๆแต่ว่าเราไม่สามารถเอามือลงไปเขย่าได้เพราะว่ามันร้อนมาก
เรียบ ค่ะ ร้อนค่ะต้องทำร้อน
มันร้อนแป้งที่กวนอยู่กับเนี่ยอยู่กับกระทะมันจะร้อนมันร้อนประมาณเดียวกับน้ำเดือดเลยนะ
ๆใช่ค่ะ
ฮะ
<coughs> ด้วยความร้อนเนี่ยมันจะทำให้แป้งเนี่ยสามารถ ไหลแล้วก็ไปเกลี่ยได้ทั่ว
ใช่ครับ
แล้วสังเกตดูพอเย็นมันจับเป็นก้อนเลย
ใช่ เพราะฉะนั้นถึงต้องบอกว่ารีบคนหนึ่งเนี่ยเทจากกระทะมาอีกคนหนึ่งเนี่ยก็เขย่าเกลี่ยถาดนะครับซึ่งถ้าเขย่าเกลี่ยถาดไม่ดีเนี่ยแป้งมันไหลไปได้ไม่ทั่วถึงเนี่ยมันจะเกิดฟองอากาศ
ค่ะ
แล้วขนมเราตอนแข็งเนี่ยก็จะมีบางชิ้นที่มีฟองอากาศ
มี ช่องอยู่ตรงกลาง
ใช่ฮะงั้นตอนนี้คือ ทำเสร็จละแค่เหลือรอให้เย็น คือตัวขนมเนี่ย
เสร็จ
ลงมาอยู่ในถาดเนี่ยคือเสร็จละ
ค่ะพร้อมรับประทานแล้ว
รอให้มันเย็นปุ๊บเนี่ยก็ค่อยมาตัดไปนะฮะแต่ทีนี้มันมีเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยก็คือว่า top หน้ากันนิดนึง
เออ เราจะ top หน้าด้วยมะพร้าวขูด
ครับ
นะคะโดยใช้มะพร้าวทึนทึกนั่นแหละ
ครับ
ขูดให้เป็นเส้นนะคะแล้วก็โรยเกลือนิดนึง
ครับ ครับ
ถ้า เรารับประทานกันเองที่บ้าน
ก็สดสดแบบนี้ครับ
สดได้เลยแต่ถ้าสมมติเราจะทำเพื่อการจำหน่ายนะคะก็ไปนึ่งซะ
ครับ ครับ
ให้มะพร้าวสุกหน่อยจะได้ยืดอายุ
ครับ
นะคะ
ครับซึ่งตอนนี้ของเราเป็นกินง่ายขายคล่องเพราะฉะนั้นแนะนำว่าให้
เอาไปนึ่ง
เอามะพร้าวไปนึ่งก่อนมันก็จะทำให้ขนมเราเป็นขนมสุกทั้งหมดทุกอย่างเลยนะครับเพราะตัวขนมก็เพิ่งจะลงมาจากกระทะร้อนๆเลยนะครับแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ต้องรอให้เย็นก่อนนะคะ
รอให้เย็นก่อนใช่ทีนี้ตอนขายเนี่ยอาจารย์ก็คือตัดเป็นชิ้น ได้
ใช่ค่ะ
หรือถ้าอยากจะเพิ่มเติมมูลค่าหรือทำให้เกิดความว้าวมากขึ้นอย่างเงี้ยอาจารย์
อันที่หนึ่งคือตัดเป็นชิ้น
ครับ
นะคะอันที่สองก็คือใส่พิมพ์ขนม
ครับ ครับ
ที่มันเป็น ที่เป็นรูปทรงต่างๆเป็นรูปดอกไม้รูปหัวใจรูปอะไรก็แล้วแต่นะคะโดยวิธีการตักหยอดต้องระดมพลช่วยกันหยอด
อืมก็คือตั้งแต่ตอนแรกที่พอกวนได้ที่แล้วเนี่ยจากเนี้ยก็ตักหยอดลงพิมพ์แทนที่จะเทใส่ถาด
ใช่ค่ะ
ก็ต้อง
มันก็จะออกมาเป็นชิ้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 นได้
แล้วก็เป็นรูปทรงตามที่เราต้องการนะครับแล้วพอถึงเวลาก็มาลงมะพร้าวเหมือนเดิม
ค่ะ ใช่ค่ะหรือจะใช้พิมพ์กดลงไปในถาด
ฮะ ซึ่งอันเนี้ยมันจะทำให้มีส่วนเนื้อเหลือที่เสียดาย
ค่ะมาส่วนเนื้อเหลือก็สามารถที่จะเอามา
<laughs>
ตัดให้เป็นพอดีคำแล้วคลุกกับมะพร้าวเลย
อ๋อ
แล้วก็ใส่กระทงขายได้
ครับครับหรือว่าเอาเนื้อเหลือเนี่ยคลุกมะพร้าวเนี่ยแล้วก็ให้ชิม
เป็นส่วนชิมก็ได
เป็นส่วนชิมก็ได้
้ อืม
เพราะฉะนั้นพิมพ์เนี่ยก็คือกดในถาดก็ได้หรือว่าจะตักตั้งแต่แรกสุดมาหยอดก็ได้
ค่ะ
นะครับทีนี้ที่เขานิยมกันที่อาจารย์บอกแต่ตอนแรกสุดเลยนะว่าเดี๋ยวนี้เขานิยมให้มันเป็นแบบนิ่มๆเขาเรียกเปียกอ่อนเปียกอ่อนกันเนี่ยนะอาจารย์มันจะไปแตกต่างกันในเครื่องปรุงตรงไหนครับ
ค่ะ แตกต่างค่ะ แตกต่างกัน
ยังตรงไหนครับ
อันที่หนึ่งคือเราจะต้องเพิ่มแป้งเท้ากับแป้งมันเนี่ยไปอีกหนึ่งเท่า
เพราะว่าตรงนั้นมันทำให้นิ่มลง
ใช่ค่ะ
ครับ
อันที่สองคือเติมน้ำ เปล่า
ครับ
ลงไป
ครับ
ให้เพิ่มมากขึ้น
ซึ่งตอนที่เพิ่มแป้งเท้ายายม่อมกับแป้งมันลงไปเนี่ยต้องไปลดสัดส่วนของแป้งข้าวเจ้า
ใช่ค่ะ
ครับ
ให้อยู่เท่าเดิมแป้งเท่าเดิม
ครับ แล้วตอนที่เติมน้ำลงไปเนี่ยก็คือไม่ใช่น้ำปูนใสแล้ว
เป็นน้ำเปล่าค่ะ
เป็นน้ำเปล่าเพราะว่าน้ำปูนใสเนี่ยมันมีคุณสมบัติทำให้กระด้าง
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เราไม่ต้องการความกระด้างต้องการความนิ่ม
ค่ะ
แล้วอันเนี้ยมันก็จะได้เป็นแป้งที่แบบว่า เหลว
เหลวกว่าเยอะ
เป๋วมากเลย <laughs> แล้ว
ใช่ค่ะ เหลวเป๋วจริงๆค่ะ
แต่ที่เห็นขายก็มันจะขายเป็นก้อนๆมีความนูนอะไรแบบนี้คืออะไรทำพิมพ์เหรออาจารย์
เขาจะใช้วิธีการหยอด
อ่า
ใช้ถุงบีบแล้วก็หยอดให้เป็นรูปทรง
ครับ อ๋อ
ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่าเราอะไรล่ะ ต้องกะ ของเรื่องของเวลาเรากวนเนี่ยนะคะ
ครับ
เราต้องกะว่าพอมันสุกปั๊บเนี่ย ความเหลวที่เราต้องการ
แค่ไหน
แค่ไหน
ครับ
ถ้าสมมุติว่าเราต้องการความเหลวมากก็อาจจะใช้วิธีว่าตักใส่ถ้วยเลยก็ได้ตอนนี้ก็มีเป็นแบบที่ใส่ถ้วย
ใช่ครับ
นะคะแล้วก็ค่อย top ด้วยกะทิข้างหน้า
ครับ
นะคะแทนมะพร้าวขูดนั่นแหละ
อ่าครับ
มันก็ ให้อารมณ์เหมือนกัน
ทีนี้ตัวกะทิที่เขาใช้ top ข้างหน้าน่ะมันจะเป็นกะทิที่ค่อนข้างข้นมากเลยอาจารย์
ผสมด้วยแป้งข้าวเจ้าค่ะ
อานะครับแค่นี้เอง
เอากะทิผสมแป้งข้าวเจ้าหัวกะทิผสมแป้งข้าวเจ้าแล้วก็ใส่เกลือไปหน่อยแค่นั้นเอง
ครับ ครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็คือถ้าทำขายหน้าร้านเนี่ยก็ทำให้ดูกันหน้าร้านเลยมันก็เป็นเสน่ห์ดีแต่ถ้าเกิดว่าทำdelivery เนี่ยทำยังไงดีมันถึงจะไม่เละอาจารย์เพราะว่ามันนิ่มมากเลยเวลาที่แบบขนส่งไปเนี่ยมันก็จะแย่
ก็เราก็จะต้องทำให้คือถ้าสมมุติทำเป็นแบบ Delivery เนี่ยนะคะน่าจะทำเป็นแพ็คที่เรียกว่าเป็นถ้วยที่มีฝาปิด
ครับ อา คือต้องบังคับขนมอะไม่ให้มันเคลื่อนไป
ใช่ให้อยู่แค่เนี้ย
ใช่ครับใช่แล้วก็ไม่แน่ว่าตอนไปถึงลูกค้าเนี่ยตัวหน้ากะทิที่หยอดไปมันก็อาจจะแบบว่าเทไปทางใดทางหนึ่งบ้างนิดหน่อยเพราะว่าตัวเนื้อมันเองเนี่ยมันค่อนข้างจะนิ่มนิ่มเหลวใช่
อืม เหลวค่ะ ถ้าสมมุติเป็น Delivery เสนอว่าน่าอยากจะให้เป็น ที่มันข้นเพิ่มขึ้นนิดหนึ่ง
ครับ
ข้นชนิดที่ว่าหยอดออกมาให้มีลวดลายได้
อา
ถ้าอันเนี้ยจะสามารถ Delivery ได้ง่ายกว่า
แล้วมันก็ไม่เละเหลวเทไปทางใดทางหนึ่งเวลาที่ตัวไรเดอร์เขาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ขนไปนะคะ
<laughs> นะ ครับ
ทีนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าปัจจุบันนี้เราจะเห็นว่า จะเป็นแต่เฉพาะเรื่องของสีเขียว
สีเขียวใช่ครับ
มากกว่าสีดำซึ่งสีดำมันดูไม่น่ารับประทานเพราะสีเขียวปั๊บก็คือเป็นเรื่องของการใช้น้ำใบเตย
ใช่ครับ ครับ ครับ
เอาใบเตยใส่น้ำปูนเอาไปปั่น
ครับ
แค่นั้นแหละค่ะ
แต่ว่าผมก็เห็นมีบางที่เนี่ยเขาใช้สีดำแต่สีดำมันจะไม่กระด้างเพราะว่าเป็นสีผสมอาหารซะแล้วนะครับมันก็ทำให้มีสีดำแบบละมุนละมุนได้ด้วย
ใช่ ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ฟังที่อยากจะเอาไปทดลองทำขายก็แล้วกันนะครับแต่ไม่ว่าจะใช้แบบไหนก็ตามก็ขอให้ขายคล่องๆก็แล้วกันนะครับเราตั้งใจที่จะช่วยกันพัฒนาอาชีพกับคุณกันอยู่ตรงนี้
ค่ะ ค่ะอืม
นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับสำหรับพัฒนาอาชีพกินง่ายขายคล่องเมนูหน้าเป็นอะไรติดตามกันนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรศันสนีย์ จะสุวรรณและโกมุตคงเทศสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุศึกษาศูนย์เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้กรมส่งเสริมการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการ